I'm ฟั <c oughs> าไปรวกหาสิบปานีนนนนนเนเาเผดที่เผ่านไปแล้วผไปดูหนาวที่สุปขะชมกัน9รูป โอปุวาสัทถะกาลนะโตภุเขนวะวิทังภุปาเกจังกาตพังหุติตันทานะสมัชฌนันจะตถาปิปุจจานันจะคอาสนะปัญญาปนัญจะปานิยปานิโุจจานิยุปัตถปนัญจะฉันทาละหะนังเปโกนังฉันทะหะนันจะเตสันเยวะอากาตุตปุตตานังปานิสุทิยาเป อาหรนั่นจักโอตุขานั่นจักพิกุขะนนอาจักพิกูนีนัโมวาโทจาติตาถาภูณิมาเนจันตาเนิพิกุนังวัดตังจนตเตอาราเมเกหิปิกูหีปิกาตาเนิปานิโตุติฉันทาอาหะนัปาริโสธิอาหรนันิปานาอิมิตังเซมยังหาตาปัสังเวชหิตตวานิเสนนั์พิกุณะภาวะโทนัตถิ โอตุคานังนามะเอตังอาติกันตังเอตังอาวสิทันติเอวังโอตุอาจิกานังโอตุนิราปัสสันเนแหมันตะคิมหวาสะนังวาสนุติอายังวาสโนตุอาศุณนจักโอตุมิอัทาภูสัตถะอิเมนาปะเขนะเอโกุปปุตสโตสัมปตุวะจักปุสตะอาติกันตา เอโกุปโพสธาอวสิทธาอิติเอวังสัพพิสมันเตหิอุตุขานังขารตตพังเอวังทันเตหเอโกขานังนานามาอิมาสัมิุปโพสธาเขือุปโสธาทายะสันิปติตาเอโกเอตกาติภิกขุนังขานนาเอมาสัมิปนะุปโพสราเขนาวะทิภูวสันิปปิโรติ อิต <S an the> yeah, ิเอวังสัพเพิชมันเตหิภิกขะนราปิภาเรตัพพณฑ์เข็มหูนีนั้นโมวะทุปนะอิธานิตาสังนาติตาญติปอิติสักโนกัสนาบุปผาคิดนังปักกติยาปาลินิจิตัตตาเอวันตังดาววิธังบุพผาิจังปาลินิจังหูเต เนติเตจัปุภากิจเจสักเจโซทิวโซจาตุตาเสปันนาลาเสสามมตีนะมยิตาโลยทาจูปุสโตปันนาลาโซยาวติกาจารพิโคการมปะตาสังคุปูสทาระหะจัตตาโรวะตาโตอะติเลกาปะกาตตาปะลรสิกานาปะสังเคนะงอุลกิตาเตจัโกหะตาปะสังอวิชัยดลเอกเสเมยังกิตา तेसन चाविकाल फौजन जीवसे नवोदु सपाखा पतियोचे रुंटे तेसन चहता पासे हता पासा तो ताहिकाल नव चेता फौजे वाचन युग रोचे नचे तं पतकलन उठे कातुन्यता रूपा

สัมมาสัมพุทธสัมมุตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัมมุตตะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัมมาสุนาตุเมพันเตสังขวอะจุพุสะตุปันนละสู ยาเทสังคาสะปัตตกัลังสังโฆอุปโสะังกันเลยปาติโมขังอุทิเสยยะเกิงสังคาสะบุพเกจังปานิสุติไอสมันตติอโรเจตปาติโมขังอุทิสิสามิตังสัพเพวสันตาสาธุกังสนุมามนาสิกาโรมะยาสัจเจอัปเทโสอวิเครริอัสันติอัปเทียตุนิชิภวิตาพังโตนิภวิโนโกปนัยสัมมเต Paling su tati wedi saami, ia takuk penapa cekap putas sa woi gang hotei, e wame wang e waurupai palesa janyu tati iakan usong hotei, iowa penapi kou ia wot tati iakan usong iow manesa la manosa tinga patinga wike leia, sampat cana musa sampat cana musa wot ukou prinsemen toa, tamu tamu Tak sama asal manis aku apa nih nabi tu tak teki nasa apa tiawi kata pa, awi kata hisap asuhut ini tanang nititang, trotre be cataro para cika tamu desa yo apa napi kopi kona sikasa jiwa sama apa noo, sikapa caka yatu para kanawi kata wa metronang temangwe se wenyak, anta พอดีอสังวาสุวโยวปนาบิโกคามาวะอรัญโยอาจินังเตยสังฆาตาทียยะยะทะรูปเอตินาธานิวราชโนโจรงเหตวะอาเนยุวะปันตุยุวะปะปัชชะยุวะโชโรสิปารุสิมุขปโรุสิเตโนเตติตาทะรูปันติโกอาจินักติยมุโลอายังปีปาราชิกุจสังวาสุวโยวปนาบิโกสันเจจามโนสวิกขังจีมิตาวุรปเยะ sataha namo malana wanna wasang, sang malana iya samatha paya ampho pulisa king kuhi bina pabe ki na cuvita na ma tante jivita eti citta man yena malana wanna wasang, sang malana iya samatha paya ayam pi balajikoh tisang Yoa panapi ko anak ni sa nakunta ni manu sa tama at tong panayi kang alaman niya yan ang sasang sa musa sa lahiya. Iti iti bisa mi iti tatu pa samajina sa magina sa manu ka hiya manuwa. A sa manu ka no mi e A auto a chang sa nami a pa sa To chang musa we ra pinti an tara niyo ra yam ho sang ko man จตารูปอรธิการธัมมาเยสังภิกขุอัญญตนังวกอัญญตนังวาอภิชิตังวนนังปฏิปุคคหิสัจจังสังวันสังยตะปุเนตถาปัจฉาปาริจิกโหริสังวะสวาตทัยสมันเตปุจฉามิกัจิตังปุริธาโตติยํเปปุจฉามิกัจิตังปุริธาตติยํเสยโคฉามิกัจิตังปะริโสธาปะริโสเตทัยสมันโตตัสสะหาตุ

sātīṃ kāyāsāṃ sākāṃ samāpacchayāt kātātahāṃ vāvenekāṃ vāanyatrasa โอ้ติโนเวปานิน่าเตนะจิตเตนะวัุขามเมนัสัตยินกาเะสังสักังสวาปเฉยยักอะชาคังวะเวริกังวะอันเจตระโสวันเจตระอังคสัะปัลามะสังสังขติเสโสะโยปนะภิกขุโอติโน่โยปนะภิกขุสันจริตตังสมาปัเฉยยอิติยาวะปุริสมลิงคุริสโสมิติมะติงชายตะเนวาชนะตะเนวันตามโสตังขติเกยปิสังขติเสโสะ สัญญาจีกายปนปิกุนาคขติการมานนะอาามิคังอาคุติสังปมาณิกาเกเรตัพภาตรัติทังปามันจิกัสวะว่าตสัมิทัโยสุปมิทัติยติิียงสัตตระปิกุอภิเนตะภวุเตรนาญาติภิกุหิบตุเทเสตมัะลังสาริกุณังสารงเพเจภิกุวตุสังอาิกุมเน้สัญยาจิกายโกติการเลยปิกุวะอะนนปเยวุเถรนายะ ปมาณัิตยกมยสังขารีเสสุมวันมหาลักาเป็นภิกขุนาวิยาลังการมานนะสสาม่การอาทสังภิกขุอภิเนาแตวุฒิเสตนายะเแต่ไปคุยอุทธรณ์แต่เสานาบังสาวเกมนังสรงเตเจตภิกขุตุสัมริกามเนีมหาลัคกิหารังการเลยภิกุอนี้เป็นุวุฒเจนาสังธาติเสส่ยอาปนนภิกขุภิกขโกทุสุอปิตโต Amura kena panasi kena kame tahu tang nama nang imam apa nama ceria cawu janti tato apa ini sama aja sama nu kaya sama amura kan wat tadi kemudian si kuda itu tadi tang kati yo apa nanti ko bingung ko tahu apa ti tu wa anja prakiat tadi kerja mata panasi kena kame tahu Apewa nama nang imam hara para matanya cawo yang te tato apa lain sama jina sama nuwa hiem nuwa sama nuka hiu sama jiwa tadi ngoti kongoti te so ko pati nopi jatuh sang pati te sang kati te so wa yo apa sang kata pe pe sama tana pakati te ya ku ไมสมาสมาคกะสังขาัเหตุตยประกัมิเตนั้มที่ครังมาติปักกานิสมัยยิสมาสังเคนะสมาโพสังกสมทตมูอภิวัตมเอกุเตโสปัสติติเอวันจัสมุปิโกิกจะโมวตัดเหวปกนเฮียโสปิโกปิเยวตัดเยัสมารุปสตบะตัดสาปนิายยวะตัดเยัเจสมารุปสมุตังปะทิเจตังโกสลโมเจปตเนี่ตัสเังขาดิเซสุว ตาเสวะโกปนาปิโกุชาปิกุหุนติอนุวัตกาวะขวาวักาเอกุวะทวีวะตโยเตเอวังวัตยุงม่ยสมันโตเอตังปิกุงกินเจ้าวจุธาธรรมวาวจีเจโซปิกุเวนโยเจเจโซปิกุอปัมห้ากันเจโซปิกุชั่นทาจารุติณจะอาตายาโมหะติชานาติโนปัสสติอัมห้ากัรมเปตังกรรมติเตปิกุปิกุเอวะเอวังปุญาม่ยสมันโตเอวังเอาวจุธานาเจโซปิกุธรรมวาวจีนาเจโซปิกุเวนโยเจ

เทโกปะเนวทุปจาติโกโหติอุเจตตลิยะป็นสุสิฆ้าปะเจ้าภิงขคุสานิมุจัมมอาตนาอัคววัจังโรติมามังไอสัมโตกินจาวาจุตาการละอย่งัวปาประกังว่าอาหาไปลุกเดนกินโยคามีการละหัวปาปะกว่าเวรามตัยสัมโตมามาวจนะยติโสภิกขิกขุเอวาเอวางตวไมสมาอัตนาอัวนากาสวัจจันยงมีว่าไอสัมดังโรตุ Aisama pikuku, waktu itu terkami na pikuku, karena kita berdang wakannya terkami na. Eh, wangsa mulai datang Eropa Ya, di tang anjaman zaman anjaman berarti eh manusia pikuk-pikuk zaman nuwa ta tevo so pikuk-pikuk ya ta tiyang samanu si tapu. Tarsa punya kah jenuh เดโคขอเนวะอันตรงคามังวงนิคามังวะตุนิสัยอยาวิหารนาตตูนัดโธสกุปปะปะสมาจารุโหตัสสะโกปปะกาสมาจาราติสันติเจวัสุยันติจักโอละนจัติจะตุตานิสีสันติเจวัสุยันติจักปะกามตังอิสมะอิมมหะอาวสะอะรันตีธรรมเสนาติเอวันจานโซวะเบโกเบโกหุตนจำนวนเอเบโกเอวังวะเทยยะฉันทะคามนโนจะริโุโทสะคามิโนจะริโกมูหังเมนโนจะริโุวะภัยะคามิโนจะริโกวะตาเทสิกายอปะเตเอกะจังวอเจนต เอกานะวาเจนตีติโสภิกุภิกุเอวะเอวามนิโยะม่ใชม่เอวอาวจจะนาจาริกุจานตากมโนนาจิกุโทสกมโนาจิโุโมหกมโนนาจาริกุปยะามิโนอายสมะโคปุลัโทสกปปันสมาจารุอายสมโปาัการสมาจาราติสันติเจวสยันติจาริกุนาจิกิสมนุตุานิทิสันติเจวสยันติจปากามัตติสมาอิมมหะอสลังติตัมเสนาติเอวันจารโสภิกุภิกุอยู่น

तावति हं ते न आगमा कुणिवं धर्मं कुरुं धर्मपुनरासे न भिक्खुना पुत्तलेण च लतं थे कुमाना तए परिपञ्चितप्पं जेनामानोतो भिक्खु यतस्य एवे सति करो भिक्खु संघो ततसो भिक्ख अपेदा पु एकेन भिक्खे उनोवेत अधिको भिक्खु संघो तां किं अपयसो च भिक्खु अनाभितोते जे के जंकुं अयं सामेति ततथाय समन्ते पुचामि कयि धर्मृतो कुतियं भिक्खु पुचामि कयि धर्मृतो तस्य एवे

เนังธรรมนังอัตเลนวเธออยปาราชิกเกนสังกาเสเนปปจิตตเยนวาเนสจันติกปปิชานโมนูเตนนงธรรมนัอัตเลนกเลตาโปาราชิกเกนสงกาเซเนปปจิตตเยนวาเยนสสธอยไว้สุปัสกาวเธอยาเตนาโสภิกขุกาลงตาโูอายมพีรมุอานิยตนาวอโภปนาปิจันอาสนังโหตินาลังกามเงอลัจโหติมาตุขามังตุโตลวะตุปสิตุ ย่อปนกโคัตอารปยเนมุะทินกติเอกิกรโนนึการเยวังสัธเตยะาว่าจะส้งุปการการที่สว่างถ้านัทมานังอันตเลยนักวสังสังขารเจโนจิตนวานี่สจจาพิูปิจานะมนวะถ้าเวนัทมานังอันตเลยนวสังารเจสเสโนจิตยินวามเยโนสะสัตเอยะวิจิโซุปการกาว่าเธอยะเตยนโซวิคูกาิตยพีธรรมอานิยตุ โอตทถาโคอิสมันต da, nah e ุวัตเวอิตาธรรมาตัทไยสมันเตปุชามิกาจิตัพุทตาคุติยมิปุชามิกาจิตัพุทตาตัติยมิปุชามิกาจิตัปพัิสุทขะปัริสุเทายิสมันโตตัสมะตุนะฮิเอวะเมตังทารยาเมอเนิยตุเตสุนิทิตุโอตทถังโคอิสัมตุสานัง โอติธาจัตตารูปลาลัชิกาธรรมะโอติธาเตระสะสังฆาเิเสสะธรรมาโอติธาทาเวอนิยธาธรรมาสุตตาคั้ติงสนณิสเกิยธรรมะสุตตาทาเวอนิทเวนัวติปาจิติญาธรรมะสุตตาจัตตารุปปิติสมิยาธรรมะสุตตาตตาปัญจัสติเตเสกิยธรรมะ ता ता सुता सताचे करने सुता धमान ऐ तकन ता साफ़ कवतो सुता कतं सुता है तां पनं अं अंजतमता मने ही मने ही से की ता भंते पिकु पाती ेन भगवत वसता संन सम्पन्नशिलापि भवे विहरता सम्पन्नपाति मो कातिमोकम्पन साम्पुता विहर त Quan sama sampai nyaपाقع आ मोठसावालासा hariसा को sampaiমাते सुच supaya थासावि स थाया सखसा सखाएवा इनख पूर्ति रभोदयेन भगवता चारत पशत अरः पा सम स भो pati mo kham ti hika thah hika ti param tapu ti tinghani panang param watanti puatani pa macito parupa ti samano hu ti paravihe laya tu saapa pa pa saagaranang pusanasu pasampata sajita pariyota panang te tangputa nasasa nanda nu pa matu anu pa kato animo keja sangwaro matan yuta japata sami pantan jasana sanang adhi te te ja

เป็นสุขเธออย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัยยาปัาชาจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเธออย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหาร ต้องมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกไฟทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขอ

মাঠ